สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาหาตกหาหมายตกปลาช่อนนะ นี่ แล้ววันนี้ก็อยู่กับน้ายู
สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะเทพบุตรรูปหล่อยอดทหารม้าชักปืนช้าแก้ผ้าไวผมนั่นเองนะฮะนายอยู่ขออภัยมือโปรตกนี่วันนี้คลอง
<laughs> นี่ โอ้โห
เป็นหมายลับ ของผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาชี้เป้าให้น้องดีมเนี่ยนะครับมาโดนของใหญ่ นี
นี่ หมายยั่งสวยเลยอ่ะ
สวยดินะนี่
โคตรสวยอ่ะ
เขาเพิ่งลอกได้สามอาทิตย์
สามอาทิตย์เหรอ
สามอาทิตย์ไม่มีใครทำปลาเขี้ยว
โอ้โห
นะครับ
นอกจาก
นี่อยู่คนนี้นี่ไง
ว้าย
เอาไปเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวผมชี้เป้าให้มาไปแล้ว
มาเล่นไว้อ่ะ นายูเล่นไว้ยับแน่เลยอ่ะ
ไม่ยับไม่ยับผมรู้ว่ามีตัวผมก็ไม่ตกแล้วครับ
ใช่เหรอ นักตกปลาทำได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ทำได้ก็เห็นกัดทีนึงก็เลยเฮ้ยพี่เดียวมาเลยเพราะว่าผมเพิ่งตกไปแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เปล่านี่
เออแต่ลองดูแล้วกันว่า
<laughs> โอ้โห โอเคเดี๋ยวรอ
เขาไม่ได้เรียกนะยูปลาช่อนนะเขาเรียกทุกวันนี้นะยูปลาเรียง
ปลาเรียงว่ะ
ปลาเรียงเรียงทีเจ็ดแปดตัว
โอเค เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ
เออไป
นี่วันนี้พี่เดียวมาเป็นช่างภาพให้น้องดีมนะ
เฮ้ยแล้วใช้เหยื่ออะไรวะ
แน่นอน
Black Mamba
แบล็คแมมบ้าจูเนียร์
เจอาร์ โอ้ยตัวนี้นี่
นี่ อันนี้ทำมาใหม่แล้วด้วยนะ
อ่าเป็น elastomer
ใช่ แล้วก็เออ
คือเนื้อยางไม่เหมือนเดิม
ใช่
real skin คือต้องบอกก่อนนะอะเอาง่ายๆเลยตัวเนี้ยแล้วยูเปิดร้านแล้วนะร้านยู fishing
อืม
นะไปอุดหนุนกันได้ในเพจก็มีนะฝากด้วยนะนี่ขายดีที่สุดในร้าน
ค่ะ แจ่มสุดในปาจีน
แจ่มสุดในปราจีนคือโดดเด่นนะครับนะคือมันใช้ดี
<laughs>
เอฟ ซี นะครับนะด้วยด้วยด้วยที่ว่าเหยื่อเนี่ยน้ำหนักเจ็ดกรัมความยาวเจ็ดเซน
อ่า
นี่คือเหยื่องานปลาช่อนที่ที่อะไรรู้ไหมมันเป็นเหยื่อยางอ่ะ
อ่า
แล้วส่วนใหญ่เวลาเหยื่อยางอ่ะถ้าเล็กไปอ่ะเคยเจอปัญหาไม่ตีไม่ค่อยออก
อ่า
ตัวนี้ใช้เบ็ด สอง โอ น้ำหนักดีตีไก่แน่นอนและที่สำคัญใครบอกเนี่ยใช้เหยื่อแล้วชอบติด ติดข้างๆติดหญ้าเดี๋ยวให้น้องดีมากอดูผมบอกเลยนะว่าการเกี่ยวเหยื่อแบบเนี้ยแล้วก็ด้วยดีไซน์ของมันเนี่ย คุณจะเหยื่อไม่ติดเชื่อผม
ใช่ เอาไปใช้กับหมายธรรมชาติได้เลย
เชื่อ ผิวน้ำก็ได้นะแล้วถ้าพูดถึงนะใส่ตะกั่วไปเท็กซัสใต้น้ำก็ดี
ใช่ ได้
ชี้เป้าตรงไหนเลยบอกเลย
ตรงไหนตอนนี้เข้าเข้าสู่ช่วงนะยูชี้เป้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งคือเนี่ยดีมต้องสังเกตนะว่าตรงเนี้ยน้ำมันลงเสร็จปุ๊บคราวนี้ด้านขวาหรือด้านซ้ายเนี่ยที่จะมีปลามากกว่ากันอันนี้คือเขาเรียกมองแบบโปรฟังผมนะ
อ่า
อ่าคือด้านซ้ายดีมจะเห็นว่ามันมีสวะเยอะเห็นไหมอ่ะเศษสวะเยอะด้านขวาจะเป็นป่าปลามันจะไปกองอยู่ตรงไหนเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีเนินด้วยเห็นไหมพี่บอกเลยชี้เป้าเลยนะว่าให้ตีทางนี้
อ่า อ่า
ด้านนี้ด้านเดียวไม่ต้องไปย้ำฝั่งนู้นเพราะส่วนใหญ่ปลาจะมากองด้านซ้าย confirm ตีไปก็เพราะว่ามันมีเนินปลาช่อนเนี่ยมันเป็นปอดนะเว้ยนะเวลามันมันต้องอยู่บนเนินนะเข้าใจไหม
เพราะอะไร มันตื้นอะเหรอ อ๋อ เอ้ย เนินอย่างเงี้ยเหรอ
มันเออมันอยู่บนเนินมันจะคาอยู่ตรงนี้เลยอยู่บนเนินนะ มันก็จะเลือกในที่ที่เวลามันอัพน้ำง่ายๆสบายๆอ่ะมันจะไปกองอยู่รวมกัน
อ๋ออาบน้ำอาบน้ำ
อ่าไม่เชื่อคุณลองตีดูมีตัวแน่นอนนะครับนะไป
อ่ะตีตรงนี้เลยไหม
นี่นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้อ่าผมมามามา confirm ก่อนว่ามันยืนได้นะอ่าอันนี้มันอยู่อย่างนี้นี่นี่ตรงนี้นี่นี่
อ่ะโอเค
อ่าแล้วตีไปตรงนี้อ่าอ่าลองดู
โอเคนะ
เฮ้ยเฮียมาดูก็มันเหมือนกันว่ะเอาเลยเอาเลย
ห้าสี่สามสองเฮ้ยเอ้ย
แบบนี้
แม่ง
จังหวะนรก
แม่งเอ้ย shot feel
ช็อต feel อ้าวไม่เป็นไรตีไป พยายามเล็งไว้
ไล่สายก่อนตรงกลางนะขออนุญาตไล่สายก่อน
อ่าตรงกลางได้เลย ล้างสายก่อนดีกว่า
ล้างสาย แป๊บนึงนะใจเย็น
อันนี้ผมบอกมันไม่ได้เกี่ยวกับที่ผมคนเดียวนะครับ นี่อันนี้คือตีไปอะนะกินกินยากมากนะฝั่งนู้นนะต้องซ้าย มันเป็นเนินฝั่งนู้นน้ำมันลึก เดินเดินเหยียบมาหน่อยก็ได้เพราะว่าถ้าคือคือการตีแบบเนี้ยถ้าตีเนี่ยเดี๋ยวย้ำสักเป็นห้าหกไม้แล้วไม่กินเนี่ยก็เริ่มเดินขึ้นมาเรื่อยๆสวยไม่ต้องมันต้องไกลกว่านี้
ตีไกลไปเนาะ ไม่ใช่หมายถึงตีไกลออกจากฝั่ง
ไม่เป็นไรคือตีได้ถึงแทบจะตรงกลางเลยเพราะตรงกลางก็ยังไม่ลึกลงไปเท่าไหร่
อ๋อ
สวย เฮ้ยตามเห็นไหมสาดี วัด โอ้ย
ตัวแรกมาแล้วครับผม เจ อาร์ ว้าว
เพราะใครครับ
ว้า
เพราะใครครับเมื่อกี้ตากล้องคุณทันป่ะตอนมันพุ่งออกมา
ว ว้าว
แล้วคุณเชื่อผมยังคุณกระบี่เดียวดายว่ามันนอนอยู่บนเนิน
ว้าว
นัวฮ่า
นี่
อ้าวเห็นไหมมันนอนอยู่บนเนิน
ไอ้เหี้ยมีเสียงขึ้นมาทันทีเลย
อ้าว
ว้ายตัวแค่นี้
เอาแต่แต่นี่ธรรมชาติของเขาเขานอนรอดักเหยื่ออยู่บนเนิน
นี่
นะครับในจุดที่น้ำน้อยคุณต้องดูนะ ปลาหลอดเดียวกันไม่ใช่ว่ามันจะนอนอยู่ที่เดียวกันทั้งหมดนะ
น่าไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้ปลาเนี่ยมันจะมีคำพูดอีกอย่างนะ
ไหม นี่มาแล้วนะคะตัวแรกของน้องดีมนะตีไปเท่าไหร่วะสามไม้เองมั้ง
มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเท่าไหร่หรอก action เหยื่อมันดีอยู่แล้ว
มอ
แล้วคนบอกหมาย
อืม
วันนี้เราจัดสีส้มมาเลยนะคะคน
อ่ะมา
อ่ะเดี๋ยวให้ให้นายูปลดใส่กระติกทีไม่ได้เอาอะไรมาเลย ตามใส่แล้วช้าๆหน่อย
โดนไหมโดน บีมโดนกระติกลอยเลยฮะ นิดเดียว โดนปะ
อยู่แล้ว
แมงลูด
อยู่ใช่ไหม
อยู่เว้ย
อยู่เว้ย
ตัวปี๊ดหนึ่ง
ว้ายตัวแค่นี้
หวายเขาว่า
ลูกศิษย์จานยูก็อย่างนี้แหละครับ
ว้ายวิโรจน์ วิโรจน์บอกว่าว้าย
หวายวิโรจน์เขาว่า
อุ้ยทำไมตัวมันยิ่ง เอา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  อันนี้คอนเทนต์ อันนี้คือทำเพื่อคอนเทนต์
ว้าย ทำไมยืนอยู่ดีๆก็ล่วงวะ แม่ง
อันนี้คอนเทนต์
ว้าย
เทียบกับนิ้วก้อยหน่อย
โอ้ยแต่ Black Mamba เจ อาร์ ดู <laughs> ดูดิ อ่ะ ให้นิ้วก้อยกับนิ้วนางเลย
เออเล็กมาก
<laughs> โอ้โห นี่ปลาช่อนเราจะเทียบกับด้ามคันให้ดู รู้สึกเหมือนด้ามคันใหญ่กว่าเลยอะ ดูดิ
นี่ขนาดตัวมันเล็กนะมันยังกัด Black Mamba Junior ได้สบายๆเลยนะ
ตัวอินทผลัมโก
โอ้ยเหี้ยหมายแตกหมดกูดูทรงแล้ว
อินทผลัมเกิลนะเว้ย
นี่แถวนี้มีงูเห่านะอินทผลัม
น่ะยืนมันเนินนั่นแหละเออ นั่นแหละยืนตีผ่าอยู่ น่ะสวย
นี่ไง
โอ้วัดแม่นเว้ย้
โอ ย
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ
สารภาพ เออวัดแล้วแล้วดันไปกดกึก แล้วก็เลยต้องกดสปูลวัดแล้วมันก็เลยไม่แน่น
อ๋อ อ่ะเอาใหม่
จะไม่
เดี๋ยวแถวนี้มันยังไม่เป็นไรนี่
อุ้ย
อุ้ยกัดแล้ว โดนโดนโดน อุ้ยไม่มีเบาเลย ไม่มีเบาอินทผลัมไม่มีเบาเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
อ่าโอเคดีจะได้จะได้ไม่ระแวง ส่งหน่อยนะ เผื่อแม่ตัวใหญ่ได้กลืนลงคอไป แต่พอดีแล้วเนี่ยถึงตัวแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาส่งส่ง
อืม
เช็คดูที่ปลาอยู่ไหมเช็คเอาวัดเลย โอ้โห ขายไปก่อนขายไปก่อน
แบบนี้กินอีกแบบนี้กินอีก
จังจังหวะไอ้นี่พอดี
ขายไปก่อนขายไปก่อน อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันคายมันคายมันคาย
มันคลายจังหวะวัดพอดีไง
เออเอาใหม่เอาใหม่
เหี้ยหมายแรกเอาเลยบอก
เอาเลยเว้ย
อาจารย์ยูของดีนะครับนะ
เออ เออนี่
ของแท้ว่ะของ
เออ
ไหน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 แพ็คเป็นป้า
แท้
ดีนะดี ดีนะเมื่อกี้วัดไม่โดนมัน
นี่เดี๋ยว คือถ้าเป็นในคลิปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงถ้าเป็นในคลิป
ตาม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 แล้วตามแล้ว
ถ้าเป็นใน เป็นในคลิป
นี่เรียบร้อย
หูใหญ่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 
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เขาบอกใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ
ไม่หลุดพี่ไม่หลุด
ผมช่วย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ช่วยนะ
อาจารย์ลงไปช่วยครับอาจารย์ลงไปช่วยแล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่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 
อ้า
ว้าใหญ่ใหญ่ใหญ่โถเอ้ย
เอ้ยมันมันใหญ่นะ
ตัวตัวใหญ่ตัวตัวเล็กกว่าหำนะยูหน่อยนึง
อืม เหมือนจับตอนเช้าทุกวันน่ะไซส์นี้
แม่
นี่
นี่ Black Mamba เจ อาร์
อ่า
สวยๆ
นี่ เจ อาร์ Junior
ตัวที่สามแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว
ฝีมือมาก
อืมตีไป หนูหนูหนูจะกระดึกเข้าไปอีกก็ได้นะจะได้ตีแม่นๆเดินเข้าไป ข้างหน้าไม่มีปลาแล้วหนูเดินเข้าไปเอาที่ถนัดเลย
สวย
สวยเลยไม้นี้
ไม้เนี่ยแบบ ดูปากน้านะ นี่ไงไม้นี้เนี่ย
โห อยู่ปะวะ
เอาเอาอยู่ดิโอ้วิ่งนิดเดียวไม่เป็นไร
อุ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กไม่ใช่ในคอกนั่นน่ะไม่ใช่คอก ตีขวาออกตีขวา
เนี่ย
สวยดี
น่าจะผ่า
โดนไม้นี้แหละเชื่อนะ
น่าจะผ่าพอดีเลย
โดนไม้นี้แหละ เออนี่ไง
นั่นไง
สวยไม่เหลือครับ
นี่เรียบร้อยครับอือไม่เป็นไรโอ้โหหลุด ขึ้นลงยาก
แล้วแม่งตีแบบกบยาง
ทำไมมันถึงขึ้นลง
อืมมันเป็นข้อชะโด โดบล็อก
สองโล
อืม
อุ๊ย
นี่ไงใส่เลย
ไอช่อนไอช่อนด้วย นี่
อ้าวแล้วเมื่อกี้พูดเอ้ยกระสงพ่อกระสง
อ๋อกระสง โอ้โหปลากระสงเว้ย
โอ้ยปลากระสู
เป็นไงอาจารย์อาจารย์ดีไหมแต่คือมันนัดแค่ทายทายพันผิดไปหน่อย
เฮ้ย ไอ้หมวก หมวกปิว
หมวกอ่ะน้องลงไปหมวกก่อน
เอาเอาเอา
พ่อกระสง
กระสงไซส์สวยนะครับนี่นะ
อืม
Black Mamba เจ อาร์ นี่ใช้มาเนี่ยกัดมา สองสาม ตัวแล้ว ยังไม่เป็นไรเลย
เออ
อ่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อีลาสโตเมอร์
Elastomer จะทนทานแล้วก็ผิวไหวดีกว่า พี วี ซี ทั่วไป
แน่นอนแข็งแรงมาก
นี่นะครับนะ
นี่กระสงตัวแรกในชีวิตน้องดีม
ปลากระสง
ไปไปกลับไปหาลูก
โยนไหม
โยนเลย เรียบร้อย
ไปแล้ว เย่ <laughs>
เดี๋ยวผมนะครับจะให้ดีมตีตรงนี้นะครับคือคือเดี๋ยวต้องมองเหลี่ยมให้เป็นอันเนี้ยมันเป็นทางน้ำเข้ามานะครับแล้วตรงเนี้ยมันเป็นแคบที่สุด
อ่ะ
แคบที่สุดของคลองใช่ไหมแล้วถ้ามองจากข้างบนเนี่ยนะ มันจะเห็นพื้นดินเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสมากแต่ต้องตีให้สุดนั่นนะแล้วลากกลับมามีสิทธิ์ที่ปลาจะอยู่สูงครับผมอ่ะ
โม้ชิบหาย
<laughs>
ปลามันว่ายทั้งวันน่ะว่ายไปตรงนู้นตรงนี้เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องคือคิดตามอ่ะนะไม่ใช่ว่าจะตกอย่างเดียวเข้าใจไหม อ่า เดี๋ยวก็กัดถ้าไม่เถียงเดี๋ยวกัด
เออ
นี่นี่ยังพูดไม่ขาดคำดูดิเห็นไหมอ่าเดี๋ยวก็บอกว่ากูแบบเออสายโม้อย่างเดียวไอ้เหี้ยก็ดูดิ
มันยังนอนอยู่หนูเห็นเลย
เออเออเห็นอยู่พี่เห็นอยู่เหมือนกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถ่ายตัวมันเล็กมากเลย
แต่ว่า
เห็นนะมันนอนอยู่มันนอนอยู่พี่เห็นตัวเลย
นี่ขนาดผมไม่ได้หันไปมองนะผมยังรู้เลยว่ามันนอนอยู่ตรงไหน
เออมันรอ ดีดีอย่าผ่าหัวมันนะตีตีตีห่างๆหน่อยนะ ตีห่างๆมันหน่อยนะเออ เออดิจะเอาไหมตีห่างๆตัวมันหน่อยนะ พอแบบ
ให้มันเลี้ยวไปทางนู้นน่ะเด็
เออเลี้ยวขวาตามมาเลยเดี๋ยวมันก็เลี้ยวกลับเออ มันออกจะมากินน่ะ
เลี้ยวยัง หนูมองไม่เห็นมันหรอก
ยัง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 มันดำน้ำไปตีออกขวาหน่อย ตีออกขวาหน่อย
โอเคไหม
เฮ้ยดีมแป๊บนึง
ฮะ
มันมันมันจับไกด์อยู่ เออ
โอ้โห อุ้ย
อืม
พลาดพลาด
พลาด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 
มันพลาด
ตัวมันเล็กจัด
<laughs> ดูดิว่าเล็กๆอย่างเงี้ย
เออส่งให้ถึงคอเลยนะ เออเรียกมันออกมาเอาตรงโล่งๆเนี่ยดีมาก
เฮ้ย
เอาตัวนี้แหละ นี่นี่
ส่งให้ถึงคลอเป็นไงไซส์ขนาดเว้ย
โอ้โห
เป็นไง
แต่ละตัวนี่
ไซส์นี้แต่ เจ อาร์ ก็โดนเขมือบไปแล้วนะ
นี่นี่ปลายี่สิบตัวโลป่ะนะเจ้าของหมาย
นะอยู่
แล้วผมถามว่าผมหันไปมองไหมแต่ผมเห็นปลา
เฮ้
นี
ประส่บการณ์นะเว้ยเฮียจริงจะมาหาว่าแบบโม้เมอมันไม่ใช่นะถ้า
ย นะอยู่เออ ไอไอไอที่ว่าไอที่ว่ามีตาตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกไอ้นี่เทพสามตาแล้วก็โดนใจเทพสามตาแล้วก็โดนใจรวยเลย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 แอะแอะ
ไอสามสามตา เลยเลยเลย นะยูองค์เทพสามตาประทับนะคะ
เทพสามตามาประทับนี่มองด้านหลังเลยมีตาหลังนะ
อ่ะแล้วพี่ว่าผมอ่ะถ้าคนคุยอย่างเดียวมันจะไม่อันนี้ถูกป่ะอ่ะผม
นี่
อ่า
ทำได้อ่ะผมทำอย่างที่ผมพูดได้อ่ะเออแค่นั้นเอง
อ่า เออ อุ้ยเมื่อกี้นะเว้ยพี่ถ่ายไปพี่เห็นปลาใต้น้ำเลยตัวเนี้ย
ผมไม่ได้
จ้องจ้องตากับมันเลย
แต่ผมไม่ได้มองเพราะว่าผมรู้ว่ามันน่าจะอาศัยอยู่แถวนี้อยู่แล้วแหละ
แต่เชื่อไหมว่าพี่ยูลุ้นหนูชิบหาย
เออ
ขึ้นมารีบลงไปเอากลัวแม่งหลุด ไป
อ่ะอ่ะเอาต่อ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 
อ่าหลังจากที่ผมต่อมาให้นะครับเดี๋ยวจะขอน้องตกด้วยนะครับให้น้องมันนำไปก่อนกี่ตัววะเนี่ย โหนำไปเยอะแล้วว่ะ
เฮ้ยนี่เรา
ห้าตัวยัง
นี่ นายูจะดวลน้องไดยิมใช่ไหมเนี่ยฮะ
นี่ผมขี้เกียจถือไอ้ปลาซิวของคุณเต็มทีเดี๋ยวผมจะตกให้ดูว่าปลาช่อนไซส์ที่ผมตกอะมันไม่ใช่แบบนี้
อ่า
อ๋อแต่ตอนนี้เหยื่อเรากินกันละ
อ่ามา
โอเค
ผมขอตกด้วยนะ
อ่ะ
โดน ชะโดแน่เลย ใหญ่ ไอโด Black Mamba เจ อาร์ นะครับ โดนไอโด ก็ประมาณสองโลได้มั้งตัวนี้ ผมเก็บปลาก่อน
แม่เขาเฮียดึงหน้ามาเลยว่ะ เขาเดินดึงหน้ามาเลยอ่ะ
เจ็บคอไม่อยากพูดอะไรมาก
เอ้เขาได้สโลใช้ใหญ่ว่ะเฮ้ยโอ้ยแปดโลเนี่ยโอ้โหแม่มันเทพอย่างนี้มาอยู่
เจอาร์ นะ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยปลากระสงด้วยเว้ย โอ้โหนายยูสุดยอด
ไม่อยู่
อือหือ
ปรมาจารย์อยู่
นะ
โอ้โห
กระสง
สุดยอด
BlackMamba เจ อาร์ เจ็ดกรัมเจ็ดเซน
อือ
ไม่
วันนี้ปลาสามชนิดที่โดนมามีปลาช่อนปลากระสงและปลาชะโดครับผม
หือ โอ้โหนี่รายงานมาเลยนะเนี่ย
ไม่
Black Mamba เจ อาร์ต้องลอง
ซองเท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม
อือหือ
หนึ่งซองมีกี่ตัว
หนึ่งซองมีสี่ตัวครับแถมเบ็ด Offset Hook เอฟ จี เอส ของแท้จาก Fishing Easy สอง โอ หนึ่งตัวครับผม
อื้อ
ว้าว
แล้วแม่งแม่นสคริปต์ด้วย
หือ
โดนอ้าว
อ้าว
มันแน่นมากแล้วนะ
เออแน่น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 
ฉะไหนเป็นชะนี้ล่ะ
เออ
ฉะไหนมันเป็นใบบัวล่ะ
อ๋อเมื่อกี้เยื่อใบบัวนี่หว่า
โอ้โถ
เออพุทโธพุทโธเลย
A few minutes later.
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใบบัว
อย่างใหญ่
โอ้โห
อุ้ย
ใหญ่
ใหญ่สุดครับใหญ่สุดยาวครับมันยาว
อย่างใหญ่
เฮ้ยใหญ่นี่หว่า
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยบาทสายบาท
ระวังมือระวังมือ
Black Mamba Junior นะความยาว หกจุดห้า เซนน้ำหนัก เจ็ด กรัม ตัวเบ็ด สองโอ
เราเอาปลาใส่กระชังพี่บอมไว้หน่อยดีกว่าดีไหม
โอ้โห
เอาใส่เอาใส่กระชังพี่บอมไว้หน่อย
เฮ้ยมันจะกินปลาพี่บอมนะ โอ้
<laughs> เออเอาใส่ปลากระชังใส่ปลาพี่บอมไว้หน่อยดีกว่า
มุดน้ เอ้ย
นี่บอกพี่บอมว่าขอยืมกระชังหน่อยนะ
พี่บอมขอยืมกระชังหน่อยนะ
ที่ใส่ลูกปลาไว้ดิ
เฮ้ย
<laughs>
ขอยืมครีมด้วยนะ หรือครีมแห้งนะนะนะบอม
โอ้ครีมแห้ง
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อหน่อยนะคะเพราะว่าเรามากับโรงงาน นี่นี่ตั้งแต่ตกมาเนี่ยได้กี่ตัวแล้วเนี่ยเยอะแล้วนะ เบ็ดยัง
เฉพาะของดีมกี่ดูกี่ตัวเนี่ย
เบ็ดยังไม่เป็นอะไรเลย แถ แถม
แถมอะไร
แถมอะไรวะ สตัน
<laughs>
ช็อตฟิลอีกแก
ท่านผู้ชมดูด้วย
ที่จริงเรายังไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อก็ได้นะ แต่อยากเปลี่ยน <laughs> อยากใช้สีอื่น
จริงมันก็กัดทุกสีนะ
ใช่ เฮ้ย เอ้ยอยู่ นี่โอ้ยส่งสายไปเลย
โอ้โห ไปเดิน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 ไปใส่ตรงพี่บอมดีกว่าปะ
เป็นไง ปะปะ
ไปเดินไปใส่ตรงพี่บอมดีกว่า ให้พี่บอมปลดให้ดีกว่าดีม
เอา ได้เลย
เพราะว่าพี่บอมเขาไม่ได้ปลดนานแล้วป้า
ได้ มือปลาใช้
ปลาดีมันจะอร่อยไหมเนาะ
มันต้องเป็นตะแซบน่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ น้ำยาขนมจีนเลยแล้วกัน
เออ
อืม
ปล่อยเลย
เป็นตะแซบเนาะ
เออ เออ
<laughs>
A few minutes later.
เออได้
โอเค หุย หู
เอาไง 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 เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่คลาย
ไม่คลายด้วย
มันไม่ยอมคลาย
ต้องให้พี่บอมปลดปลาให้หนูอีกแล้วสิเนี่ยใช่ไหมดีม
โอ้โหเพิ่งจะปลดไปแมบแมบมือ มือยังเมือกติดอยู่เลย
โอ้ไปไปไปให้เขาปลดใหม่ไปเพิ่งจะปลดมาแมปแมปเนาะ
อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เดินไปเดินกลับโคตรเมื่อยเลยเนี่ย
น้าบอมเขาทำปลาหลุดสองตัวแล้วตรงเนี้ยเออ
ใช่เหรอ
ไอ้ดีมสามตัวแล้วตรงเนี้ย
ขาดไปตัว
ไอ้บอมเขานอนน้อยเด็
ขาดไปงู้นไปตัวหนึ่ง
ปวดขาแล้วเนี่ยนะบอม
เพิ่งจะเดินไปเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้กัดมันสองตัวติดเลยนะ
การบอมอ่ะ จากตรงเนี้ยนะ
ไม่กัดไอ้ดีมเนี่ยเนี่ยปลาไอ้ดีมเนี่ยอยู่
เฮ้ย กัดหนู
เหรอ
เนี่ย
ตีไปไม่กี่ไม้เดิน
เพิ่งจะเดินไปเพิ่งจะเดินกลับมา เพิ่งจะเดินไปเมื่อกี้เดินกลับมาอีกแล้ว
นี่
อ่าเขาหมานจริงๆเว้ย
โอ้โห
Black Mamba เจ อาร์ นะคะ
อืม เออ แป๊บเดียวนะโอ้โหนี่มันปลาใหญ่นะเนี่ย
แม่งดำเนียนอย่างกับเป็นปลาช่อน
อือหือ โอ้โหได้แอคอ่ะ ได้แอคเลยอ่ะ
ฮะ
ตัวเดียวนี่ได้แอคเลยอ่ะดูดินี่เขาไม่ถอดแว่นก็รู้ว่าเขาทำหน้าตึงอยู่
เปล่าเปล่าหน้าผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อได้ได้แอคเออได้แอคเลยนะฮะนี่ต้องต้องมองคนละทางนะฮะนี่
แน่ <laughs>
โอ้โหปลาไม่ตายนะฮะ
มา
<laughs> อ่ะ
นี่แล้วนี่ก็คือผลงานของเราวันนี้
โหของดีมกี่ตัวเนี่ย
โอ้โห
ก็ประมาณสักแทบจะทั้งหมดอะนะก็ของผมตัวเดียว
คือในเนี้ย ใช่ ไหนจะที่
พี่บอมตัวเดียวฮะ
ใน
ใช่
ที่ใช่
<laughs> เสียงเสียงก็จะเบาๆหน่อย
ของดีมแทบทั้งหมดเลย
ใช่
แล้วก็ใช้ Black Mamba เจ อาร์ ตัวนี้นะครับก็ได้ทั้ง
ไม่
อะไรนะกระสง
อืม
ชะโดและก็ปลาช่อน
ปลาช่อน
สามสายพันธุ์เลย
ใช
นะสามแบบเลยนะ
่
ปลากระสงนี่สองตัวนะย้ำนะแต่ปล่อยไปตัวหนึ่งเพราะตัวนั้นเป็นแม่คอก
ปล่อยไปตัวหนึ่งใช่
อ่าอีกตัวหนึ่งเก็บมา
แล้วก็ปลาช่อนสองตัวแรกก็ปล่อยไปแล้วเพราะมันลูกคลอกลูกคลอกตัวเล็ก
มันมันเล็กแบบว่าเล็กกว่าด้ามเบ็ดอีกอะ
อ่า
อืม
แล้วก็ตัวนี้ปรับปรุงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อยางหรือที่นะครับเขาเรียกว่ากันสวะใช่ไหม
อ่าอ่า
ตัวเนี้ยปกติเนี่ยนะครับเขาจะทำรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะทำนูนๆออกมาเพื่อซ่อนตัวเบ็ดเกสรเบ็ดใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยนะมันแก้ที่ต้นเหตุก็คือมาล็อกตัวเบ็ดเนี่ยก่อนที่มันจะไปแทงตัวนั้นพัง
เป็น ก็คือเหมือน Black Mamba รุ่นใหญ่เลย
เออใช่ใช่ตัวนี้ก็จะติดติดไม่ค่อยติดอะติดน้อย
อ่า เรา เราใส่ option น่ะให้เหมือนกับ
อ่า
Black Mamba รุ่นใหญ่เลยนะถ้า
อืม
นักตกปลาซื้อไปก็จะเห็นนะครับตัวนี้จะมีปุ่มสำหรับล็อกตัวเบ็ดอยู่ตรงนี้นะครับก็คือมันสามารถซ่อนเกสรเบ็ดไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เรียกว่าซ่อนคือป้องกันเบ็ดอ่ะมันโผล่ขึ้นมาล็อกไว้นะได้ดี
ล็อกเลยอ่ะ อืม
ได้ดีเหมือนกับ
อืม
Black Mamba ตัวใหญ่เลยนะบอมเนาะไม่ติด
และและที่
ใช่
อืม
ไม่ติด
สำคัญเนื้อยางของเราเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วด้วยนะ
อืมเป็น elastomer
เปลี่ยน ใช่เรียกว่า elastomer
ก็คือมันจะมีความทนกว่าแล้ว
มันจะ ใช่
อ่า
ก็ผิวกว่า
ใช่
อืม
แล้วก็โอเคนะทั้งช่อนทั้งชะโดทั้งอะไรเนี่ยมันก็เหมือนรวมๆได้หมดเลย
ใช่
คือคือบีบบีบแล้วยังอยากเคี้ยวเล่นเลย <laughs> หนึ่งตัวมีสี่ซองแบบนี้เลยโอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
นะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ยนะหนึ่งซองเนี่ย เออแล้วก็แถมเบ็ด offset hook
หนึ่งตัวมีสี่ซอง
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งซองมีสี่ตัว
หนึ่งตัวหนึ่งซองมีสี่ตัวสิ นี่หนึ่งตัวมีสี่ซองเลยเหรอ
เออประมาณนี้ประมาณนี้นะหนึ่งซองมีสี่ตัวพร้อมเบ็ดนะ เอฟจี
เอฟจี
เอส
เอส ด้วยแข็ง
สองโอ นะไม่ต้องกลัวตีไม่ไป
ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะง้างดูไปยูนิตเบอร์
นะ
โอ
เริ่มเลยไปช
้
เออ
โดเนี่ย
เนี่ย
นี่
แต่คือมันเป็นสเปคเบ็ดปลาช่อนนะแต่ดูชะโดยังไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นงานปลาช่อนไม่ต้องห่วงครับ
แล้วก็ที่สำคัญเราไปตีปลาช่อนคลอกไอชโดคลอกด้วยบอมเนาะ
นะ
ชโดคอกใช่
อืมแล้วยังโดนเลยอะ
นี่เลยตัวเบ็ดตัวเดียวกันเลยเอาอยู่
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่ยืดไม่ยืด
เหมือนกัน ไออันนั้นเขาเรียกอะไรนะ
ไอไอที่อะไรนะ
ชาดอน
ตื่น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 นอนอยู่ปะเนี่ย อ่ะ
แม่งคอกแม่คอกไซโลกว่า
พี่ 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 พี่คอก พี่คอก
พี่คอกพี่คอก
โอเคครับ
อ่ะ
โอเคฝากไว้ด้วยนะคะนี่เลยซองเป็นแบบนี้เลยร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
นี่
Black Mamba เจ อาร์ เป็นเหยื่อผิวน้ำที่ต้องบอกนะยูนี่ชอบใช้มากที่สุดเลยเวลา
อืม
มา
ไปตกปลาแบบ street fishing นะ
ดูดูที่ฟันหน่อย
วัยรุ่น
เออโอเค
เน่
โอเค ปลาน้องดีมนะครับ
นี่เลย
ปลาบอมตัวไหนอะดีมชี้หน่อย
เอ๊ะ
อืมให้ให้ให้พี่บอมเป็นตัวตัวนี้
<laughs>
เออสูสีหน่อย
เออ
สูสีหน่อย
นี่
โอเคป๋ากลับบ้านกันดีกว่า
กับบอน